คำสั่งแรกที่ควรจะรู้จักนะครับคำว่า comment comment นะครับ คือในการเขียนโปรแกรมเขาบอกว่าโปรแกรมเนี่ยจะมีความซับซ้อนนะครับ เราต้องใส่คำอธิบายให้กับชุดโปรแกรม เพื่อให้เราสามารถเข้าใจหรือให้ผู้ที่สามารถมาดูโค้ดเข้าใจได้นะครับ ซึ่งวิธีการคอมเมนต์มีด้วยกันสองแบบ นะครับ คอมเมนต์แบบบรรทัดเดียว จะใส่เครื่องหมาย sharp sharp นะครับ บนคีย์บอร์ดก็คือ shift แล้วก็เลขสองไทย shift แล้วก็เลขสองไทยนะครับ บนมือถือหรือ iPad ก็กดยกเพื่อใช้เครื่องหมายอักขระพิเศษเนาะ กับแบบที่สองครับ คอมเมนต์แบบหลายบรรทัด ใช้เครื่องหมาย ลูกน้ำสามอันนะครับ จะอยู่ตรง shift แล้วก็ตามด้วยลอลิงนะครับลอลิงนะ shift ลอลิงนะครับบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับแล้วใส่สามอันนะครับ เป็นการคอมเมนต์นะ ข้อดีของการคอมเมนต์นะครับ คือเขาบอกแล้วว่าตอนที่เขียนโปรแกรมแล้วเนี่ย เมื่อเราทิ้งเอาไว้นานๆครับพวกเนี้ยทิ้งไว้นานๆ เราอาจจะลืมนะครับว่าเราเราโปรแกรมนี้ทำอะไรนะครับ แล้วเราทำโค้ดนี้เมื่อไหร่ทำอะไรได้บ้างอย่างนี้นะครับ มันจะสามารถเอ่อเป็นตัวเตือนเราได้นะครับ เป็นรุ่นอัปเดตที่เราแก้ไขตัวสุดท้ายแล้วหรือยัง นะงั้นในการคอมเมนต์นะครับ ส่วนใหญ่เราจะชอบคอมเมนต์ไว้หลังโค้ดนะครับมาสเตอร์ก็ส่วนใหญ่ก็ให้คอมเมนต์บรรทัดเดียวแหละ นะครับเออเช่นบรรทัดนี้ใช้ทำอะไรนะครับ พิมพ์ด้วยภาษาพูดก็ได้ ภาษาเขียนก็ได้ เพราะว่าเมื่อเราใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม หรือ sharp แล้วเนี่ย ไม่ว่าข้อความอะไรที่อยู่ข้างหมายเนี่ย มันจะไม่ถูกเอาไปประมวลผล ดังนั้นมันก็จะไม่ error ครับอ่าเช่นเดียวกันนะครับ บางทีบางบรรทัดเนี่ยที่เป็น error มาสเตอร์ก็ทำการ drop ใช้คำว่า drop ก็คือใส่เครื่องหมาย sharp ไปหน้าโค้ด เพื่อให้โปรแกรมมันรันมาถึงบรรทัดนี้แล้วมันเด้งข้าม คือมันโดดข้ามไปเลยนะครับเขาเรียกว่า drop code ในโค้ดที่เราสงสัยนะครับ จึงบอกว่าทุกครั้งที่มีการเขียนโปรแกรมนะครับ เราควรจะใส่คำอธิบายลงไป ต่อมาครับกลุ่มคำสั่งที่สองครับคำสั่ง variable แปลเป็นภาษาไทยคือตัวแปรครับ อ่าตัวแปร ตัวแรกที่ต้องรู้จักคือฝั่งนี้ก่อนเลยครับกฎของการตั้งชื่อตัวแปรครับ สามข้อนี้นะครับ กรุณาจำให้มั่นนะ ตัวแรกนะครับ ใช้ตัวพิมพ์เล็ก ภาษาอังกฤษนะ ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นด้วยนะครับอ่าภาษาอังกฤษนะ ลืมบอกไปนะครับ แล้วก็เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับอ่าตัวพิมพ์เล็ก หรือตัวพิมพ์ใหญ่อันนี้เขาเรียกว่า ต้อง ถ้าตั้งด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ ก็เวลาพิมพ์เงื่อนไขก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ตามนะครับอ่าเช่นคำว่าลาซานอย่างเงี้ยนะครับคำว่าลาซานเนาะ อันนี้มาสเตอร์ตั้งด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ อ่า เป็นตัวแรกงั้นเวลามาสเตอร์อ้างถึงคำว่าลาซานก็ต้องใช้ L ใหญ่กับ S ใหญ่ด้วยเหมือน password พวกเรานะครับ แต่ถ้ามาสเตอร์ใส่พิมพ์เล็กอ่า S A L L E อย่างเงี้ย เวลาอ้างก็ต้องอ้างตัวพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับ อ่าคราวนั้นตัวพิมพ์เล็กกับตัวพิมพ์ใหญ่ Python มองเป็นคนละตัวนะ มองเป็นคนละตัวนะครับ error ได้นะครับ error ได้ ต่อนะครับ กฎเหล็กคือห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขครับ ในการตั้งชื่อนะครับ ในการตั้งชื่อตัวแปรห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะครับ และก็เครื่องหมายพิเศษใช้ได้เครื่องหมายเดียวคือเครื่องหมาย underscore หรือขีดล่างของพวกเรานี่เองนะครับ ขีดล่างนะไม่ใช่ขีดกลางนะครับ ขีดล่างนะครับ อ่า โอเคนะ ต่อมาครับ การตั้งชื่อตัวแปรครับทำได้ง่าย ๆครับ โดยมีเครื่องหมายเท่ากับคั่นกลาง กฎข้อ สาม ครับ ตัวอย่างของการตั้งชื่อตัวแปรครับ a เท่ากับสาม a หมายถึงชื่อตัวแปรครับ สาม หมายถึงค่าของตัวแปรครับ นั่นหมายความว่าทุกๆข้อความที่ปรากฏบนภาษา Python นะครับ ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับคั่นกันระหว่างกลางนะครับ เท่ากับว่าฝั่งซ้ายมือคือตัวแปรครับ ฝั่งขวามือคือค่าของตัวแปรนะอย่างเช่นตัวนี้ครับ x มีค่าเท่ากับลาซาน แล้วมีเครื่องหมาย double quote เครื่องหมายคำพูดแล้วกันนะครับ เครื่องหมายคำพูดนะครับ ครอบเอาไว้ ถ้าเป็นข้อความ เราจะต้องมีเครื่องหมายคำพูดครอบเอาไว้เสมอ เพื่อให้โปรแกรมมองว่าเป็นข้อความ ถ้าเป็นข้อความต้องใส่เครื่องหมายคำพูดครอบข้อความเสมอ แต่ถ้าเป็นตัวเลขไม่มีการใส่นะครับ ใส่ตัวเลขเข้าไปได้เลย อันนี้คือรูปแบบของตัวแปรนะครับคำสั่งสุดท้ายที่เราจะรู้จักวันนี้ครับคำสั่ง print คำสั่ง print print ใช้ทำอะไรเนี่ยจริงๆต้องไฮไลท์เนี่ยลืมเปลี่ยนสีตรงนี้ให้ เป็นข้อความที่ใช้ในการแสดงผลลัพธ์ของข้อมูลนี่ครับคำสั่ง print แสดงว่าเขียนโค้ดมาแล้วถ้าไม่มีคำสั่ง print เราจะไม่เห็นผลลัพธ์ งั้นคำสั่ง print มีหน้าที่ในการแสดงผลลัพธ์ของข้อมูลจำไว้ให้ดีนะครับ โดยถ้าเราต้องการ print แบบข้อความก็ต้องใส่เครื่องหมายคำพูดครอบข้อความเสมอ เช่น print hello ลาซาน ถ้ากดปุ่ม enter หรือกดปุ่ม run นะครับ เราก็จะได้คำว่า hello ลาซานออกมา อ่าแต่ถ้าเป็น print แบบตัวเลขครับ อ่ารูปแบบ syntax ของคำสั่ง print นะครับ ลืมแบบลืมนั่นเนี่ย p r i n t เดี๋ยวได้พิมพ์นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด นี่คือรูปแบบของเขานะครับ print นะครับ p r i n t แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะ แต่ถ้าเป็นแบบตัวเลขนะครับ ก็คือสามารถใส่เรื่อยเช่น print หนึ่งบวกสองเนี่ย สิ่งที่ได้คือ สาม นะครับ มันจะคำนวณให้เลยนะครับ print ห้าคูณหกนะเป็นห้า หก เป็น สามสิบ นะครับนี่ได้คำตอบมาเลยนะครับคำตอบมาเป็นตัวเลขออกมาเลย อันนี้คือลักษณะของการใช้คำสั่ง print นะครับอ่ะไปต่อนะ First Program Python ครับอ่าเรามารู้จักโปรแกรมแรกของเราวันนี้นะครับ ที่เราค้างเอาไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเขียน Python ด้วย Colab จากโค้ดนี้นะครับ ก่อนไปเรามาอธิบายก่อนเนาะนะตอนนี้บรรทัดนี้ครับบรรทัดนี้ เรารู้แล้วว่าเรารู้แล้วว่าเรารู้แล้วว่า x x นะครับ x x คืออะไรครับ ชื่อตัวแปรใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้ที่เรากันนะครับ x เป็นชื่อตัวแปรนะครับหนึ่งเป็นค่าตัวแปรถูกไหมหนึ่งเป็นค่านะครับอ่า x นะครับเท่ากับหนึ่งนะแล้วประกาศตัวแปรเป็น if x น้อยอ่ามากกว่าศูนย์นะครับ ถ้า x มากกว่าศูนย์เนี่ยจะมีให้โชว์คำว่า I love programming อ่า I love Python programming นะครับ else ถ้าไม่ใช่คือถ้าตัวเลขน้อยกว่าน้อยกว่าศูนย์นะครับ ก็ให้โชว์คำว่า x น้อยกว่าศูนย์นะครับ เช่น x มาสเตอร์เปลี่ยนค่าเป็นลบห้าอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าคำตอบที่ได้คือข้อนี้ถูกไหมก็ไปที่ Google ครับเด็กๆครับ ไปที่หน้า Google ได้เลยนะครับอ่าแล้ว search คำว่า Colab ครับ สัปดาห์ที่แล้วพาไปรู้จักกันมาแล้วเนาะนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ถ้าช่วงของการเขียนโปรแกรมถ้าเร็วไปนะครับ เด็กๆสามารถเปิดทักท้วงได้นะครับ ในหน้านี้นะครับ สัปดาห์ที่แล้วบอกแล้วว่าให้กดยกเลิกเนาะนะครับ เราจะเขียนแบบ new notebook นะครับ new notebook ถ้าใครเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ กรุณาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษโดยไปที่เมนูช่วยเหลือ แล้วลงมาล่างสุดนะครับ เมนูความช่วยเหลือนะ ลงมาล่างสุดเลือกคำว่าดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็ยินดีนะครับ คุณสามารถทำงานได้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ เมนูความช่วยเหลือแล้วลงมาล่างสุดนะครับ ดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษอ่าเรียบร้อยแล้วไปเลยนะครับ ไฟล์เลือก new notebook นะครับ เราเขียนโปรแกรมแรกกันนะครับ ไฟล์ new notebook นะครับ วันนี้เราจะมารู้จักโปรแกรมแรกกันนะครับ สัปดาห์ที่แล้วอธิบายส่วนนี้ไว้นะครับ แต่วันนี้ขออนุญาตอธิบายซ้ำนะครับอธิบายซ้ำก่อนที่เราจะเริ่มเขียนนะครับ เปิดเข้ามานะครับ เราจะเห็นด้านบนมีคำว่าโค้ดกับคำว่า text นะครับ โค้ดเอาไว้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เขียนโปรแกรม ส่วนคำว่า text เอาไว้ในการใส่หัวข้อ หรือพิมพ์เงื่อนไขต่างๆนะครับอ่าซึ่งวันนี้นะครับเราจะทำการกำหนดไปด้วยกันนะครับอ่า step แรกครับ เปิดฉากมานะครับ นักเรียนกดที่คำว่า text ก่อนเลยครับ นี่คำว่า text นะรูปบวกแล้วก็กด text นะครับ กด text นะครับ มาใช้พิมพ์ข้อความนะครับอ่าเราเขียนคำว่าอ่า syntax Python ก็ได้ครับ S Y N T E X นะครับ syntax Python อ่า syntax Python นะครับ กด text นะครับอ่าช้าๆอีกทีนะ กด text นะครับ กด text ก่อนแล้วถึงจะพิมพ์ได้นะครับ text แล้วก็พิมพ์คำนี้นะครับ syntax Python วันนี้เราเรียนตัวแรกกันนะครับ syntax Python จริงจะเป็นเรื่องของการกำหนด line structure นะครับ แต่ว่า syntax Python basic ก็พอ อ่าโอเคนะครับ ใครได้แล้วนะครับ ใน step ที่หนึ่งนะ สองนะครับ ให้นักเรียนใครได้แล้วให้กดปุ่มโค้ดครับเนี่ยกดปุ่มโค้ดนะครับโค้ดมันจะปรากฏข้างล่างให้นะครับ ปรากฏข้างล่างให้อ่าโอเคใครแล้วกดปุ่มโค้ดนะครับ syntax Python นะครับ กดปุ่มโค้ดคราวนี้ อันบนครับ สังเกตว่าอันบนนะครับ อันที่เป็นรูปสามเหลี่ยมข้างบนเราไม่ได้ใช้ครับ ลบทิ้งได้นะครับนะ คลิกแล้วก็เลือกถังขยะด้านด้านขวานะครับ ลบได้นะครับ แต่ถ้าไม่ลบก็ไม่เป็นไรลูกอ่าไม่ลบก็ไม่เป็นไรนะครับ มันไก่เฉยนะ syntax Python นะครับ แล้วก็โค้ดอ่าสัปดาห์ที่แล้วเรารู้จักว่าพอเราจะเขียนโค้ดแล้วจะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมอยู่ข้างข้างล่างเนี่ยข้างปุ่มนี้คือปุ่ม run ใช่ไหมปุ่ม run cell นะครับ code cell กับ text cell นะอ่านี่ปุ่ม run cell นะครับ วันนี้เราจะเริ่มเขียนนะครับ คราวนี้ถ้าใครไม่มีเลขหนึ่งปรากฏขึ้นเหมือนของมาสเตอร์แบบนี้ เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ไม่ได้พิมพ์เองนะ โปรแกรมมันกำหนดมาให้ ใช่ไหม สัปดาห์ที่แล้วบอกว่ามีการกำหนด line number นะครับถ้าใครไม่มีเลขหนึ่งไปที่เครื่องหมายเฟืองครับเลือกคำว่า editor ครับอืมแล้วก็คำว่า show line number ตรงนี้ติ๊กถูกให้ด้วยนะครับคราวนี้พร้อมแล้วอ่าบรรทัดที่หนึ่งครับบรรทัดที่หนึ่งนะ เลขหนึ่งไม่ได้พิมพ์เอง โปรแกรมมีให้ถูกไหมนะครับ ถ้ากด enter เลขสองมาเองเห็นไหมครับ enter เลขสามมาเองเห็นไหมครับเออแสดงว่าตัวเลขข้างหน้าไม่ต้องพิมพ์เองนะ เริ่มนะครับบรรทัดที่หนึ่งครับพิมพ์ x นะครับ เท่ากับหนึ่งอ่า x เท่ากับหนึ่งครับแล้ว enter ครับ บรรทัดที่สองครับ if if นะครับอ่าวรรค x เท่ากับเอ้ย x มากกว่าศูนย์ x มากกว่าศูนย์นะครับอ่าแล้ว enter x มากกว่าศูนย์แล้ว enter นะครับพิมพ์ print ครับ p r i n t print ครับ syntax ของรูปแบบของ print คือ print แล้วก็วงเล็บเปิดเห็นไหมครับ พอพิมพ์วงเล็บเปิดแล้ว Python เขาใส่วงเล็บปิดให้เลยนะนี่คือข้อดีของมันเห็นไหมนะครับอ่าแล้วก็ใส่เครื่องหมาย double quote เครื่องหมาย double quote หรือเครื่องหมายคำพูดอยู่ที่ shift งองูนะครับ shift งองู อันนี้ไปดูได้จากในสไลด์ก็ได้นะลูกอ่านะครับ ตอนนี้โค้ดมาสเตอร์ผิด แต่ตั้งใจให้ผิด เพราะเดี๋ยวจะกด run error เพื่อให้พวกหนูรู้ว่าถ้ามัน error มันจะ error หน้าตายังไง แก้ยังไงนะครับ เออ อ่ะ งั้นใครพร้อมเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม run cell ครับ รูปสามเหลี่ยมข้างหน้านะครับ กดเลยครับ เอาละครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับ ข้างบนนี่คำว่า connecting นี่เมาส์ชี้นี่นะครับ มันจะเริ่มรันโปรแกรมนะครับ บอกแล้วว่าเรารันจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของ Google นะครับ ไม่ได้รันบนเครื่องเรานะ เพราะตอนนี้เราทำงานบนระบบคลาวด์นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า แรม ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิกนะครับ ฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่ สิบสองจุดหกเก้า โอ้โห speed สุดยอดนะครับ เครื่องใครยังไม่รู้ เครื่องของ Google อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ Error แดงอุ๊ฟมาเลยนะครับ แล้วลงไปดู Error ข้างล่างนี้ ไฟล์นะครับ เขาบอกว่า if x มากกว่า ศูนย์ มันบอกว่า syntax error error นะครับ แล้วก็ invalid syntax เอาแหละ มันบอกว่าบรรทัดที่เขียนว่า if มากกว่า ศูนย์ เนี่ย syntax error นะ โดย syntax ของเขาก็คือต้องมีเครื่องหมาย colon โดยเครื่องหมาย colon นะครับ จุดสองจุด ท้ายคำว่า if คือสุดบรรทัดเสมอ ดังนั้นทำให้เรารู้ว่าบรรทัดที่เราผิด บรรทัดที่เราผิดคือบรรทัดนี้นะครับ บอกแล้วว่าตั้งใจให้ผิดเพื่อให้ดูนะครับ syntax error เขาฟ้องมาแล้วครับ ว่า invalid คือรูปแบบของคำสั่งผิดนะ โดยไปเช็คที่บรรทัดนี้ให้หน่อย ก็คือบรรทัดนี้ใช่ไหมนะครับ คือบรรทัดนี้บรรทัดที่สองนะครับ บรรทัดที่สองแล้วถามว่าผิดยังไงนะครับ หลักการของเขาคือถ้าเมื่อไหร่คุณมีคำสั่ง if และก็คำสั่ง else คุณต้องใส่เครื่องหมาย semicolon ให้ด้วยนะครับอืมเดี๋ยวไปดูนะ เครื่องหมาย semicolon คือจุดสองจุดนะครับ แล้วก็ else ด้วยจุดสองจุดตรงนี้นะครับเอ่ออยู่ตรง shift วอแหวนนะครับ shift วอแหวน งั้นเราจะใส่เครื่องหมาย colon นะครับ ที่จุดสองจุดนะ colon นะครับ คลิกหลังเลขศูนย์นะครับ แล้วกด shift วอแหวน แล้วก็ else ด้วยนะครับ หลัง else ก็ใส่ด้วยนะ ใส่สองที่นะครับ else อ่าดูนะครับ if ใส่เครื่องหมาย colon อ่า else ก็ใส่ colon แล้วลองกด run ใหม่ มันจะ error อีกรอบหนึ่งปึ๊บปึ๊บ error อีกแล้วครับ error อะไรนะ ลองดูซิ เราใส่เครื่องหมาย colon แล้วนี่นะ มันบอกว่า line สามบรรทัดที่สามสังเกตว่าทุกครั้งที่ error ครับ ทุกครั้งที่ error เราจะเห็นอะไรครับ เห็นเส้นสีแดงนี้ แล้วก็เห็นบรรทัดตรงนี้ มันบอกว่า line สามครับคำสั่ง print I love Python มี error error อะไรครับ indent อ่า indent error นะครับ indent error คือเอ่อการจัดวางรูปแบบนะครับ indent คือรูปแบบของเขา คือ Python เนี่ยเวลาเขียนนะครับ มันจะไม่เหมือนภาษา C ภาษา C ชิดซ้ายหมดแต่ Python จะมีการย่อหน้า เพื่อให้รู้ว่าคำสั่งนี้อยู่ภายใต้คำสั่งข้างบนคำสั่งของบรรทัดนี้จะอยู่ภายใต้จากคำสั่งข้างบน คราวนี้เขาบอกว่าบรรทัดที่สามเนี่ยปริ้นตัวเนี้ยนะครับ มันผิดรูปแบบผิดอะไรครับ เราเอามาเสมอกัน ถ้าเปรียบเหมือนชนชั้นวรรณะปริ้นต้องอยู่เข้าไปข้างในหน่อยหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าเป็นการทำงานภายใต้ของ if วิธีทำไปเข้าไปข้างในกดแท็บก็ได้ครับ กดแท็บเข้าไป มันจะย่อหน้าเข้าไปนี่ กดย่อหน้าเข้าไปนะครับ กดแท็บปึ๊บเข้าไปหนึ่งที else เหมือนกันครับ กดแท็บเข้าไปหนึ่งทีอ้าวแหละ สิ่งที่เห็นตอนนี้นะครับ เรารู้ว่าคำสั่ง print อันเนี้ยอยู่ในกลุ่มคำสั่งของ if คืออยู่ในเงื่อนไขของ if เช่นเดียวกันครับคำสั่ง print ข้างล่างจะอยู่ในเงื่อนไขของ else นี่คือรูปแบบ syntax ของภาษา Python นะครับ เขาจะไม่อยู่ชิดซ้ายเหมือนภาษาอื่นอ่าวันนี้เราได้เรียนรู้ error ฝึกให้รู้จัก error นี่แหละนะครับอ่ามันบอกมันจะฟ้องเลยนะ error line สามเราก็มาดู line สามนะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม run cell ลอง run cell ดูนะครับ run cell ดูอ่าสิ่งที่ได้คือต้องเป็น I love Python นะครับอ่าดูนี้หน้าตาเวลาหนู run เออ run แล้วแปะมันจะเป็นไงนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ นี่ไหมครับคำว่า I love Python ขึ้นมาแล้วครับ เพราะอะไรถึงขึ้นคำว่า I love Python นะครับเดี๋ยวเราลองกด run cell นะอ่าเพราะว่าตอนนี้ x เอาลืมลุกดึงขึ้นไปให้หน่อย x เราใส่ค่าเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ x ใส่ค่าเป็นหนึ่งเมื่อเข้ามาในเงื่อนไขนี้ครับ มันถามว่า x มากกว่าศูนย์ใช่ไหม ถ้าใช่ก็ให้พิมพ์เงื่อนไขนี้ออกมาเลย ตอนนี้ x มีค่าเป็นหนึ่งแสดงว่าถูกนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนค่าของ x เอาเป็น x เป็นลบห้านะครับ แล้วกด run cell ใหม่เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะกลายเป็น x น้อยกว่าศูนย์นะครับ อ่าคราวนั้นแสดงว่าอยู่ที่ input ตัวนี้ครับ อ่า วิธีการเขียนแค่นี้เองนะครับ วิธีการเขียนเบื้องต้นมีแค่นี้เอง อ่า อันนี้คือกลุ่มคำสั่งนะครับ กลุ่มคำสั่งนะ syntax Python นะครับ อ่า คราวนี้เราอยากจะเปลี่ยนข้อความข้างในนี้นะครับ ก็เปลี่ยนได้นะครับ ภายใต้เครื่องหมายคำพูดหรือเครื่องหมาย double quote นะครับ เช่นเป็น I love Tarzan นะครับนี้ได้อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าบอกว่า x มากกว่าศูนย์จะเป็น I love Tarzan แล้วก็บอกว่าให้ x เป็นห้า แล้วกด run cell ก็จะโชว์คำว่า I love Tarzan ออกมานะครับ นี่แค่นี้เองเงื่อนไขนะครับ อ่าตอนนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากจากตรงนี้นะครับ สรุปนะ หนึ่ง เราได้เรียนรู้เรื่องของการใช้คำสั่งตัวแปรนะครับ จากที่เราได้เรียนทฤษฎีเมื่อสักครู่มาเรื่องของการตั้งชื่อตัวแปร ใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายคือชื่อ ฝั่งขวาคือค่า งั้นมาสเตอร์ก็ให้ทดลองเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ แล้วให้แสดงผลลัพธ์โดยใช้คำสั่ง if else เราได้รู้จัก syntax หรือรูปแบบคำสั่งของ if else ว่าต้องมีการใส่เครื่องหมายโคลอน นะครับ และคำสั่ง print ถ้าอยู่ใต้คำสั่ง if else ต้องย่อหน้า อ่า ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กลุ่มคำสั่งแล้ว เรารู้ทฤษฎีว่า print เนี่ย นะครับ ใช้ในการแสดงผลลัพธ์ ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าอยากจะให้มันแสดงผลอะไรก็มีคำสั่ง print อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายเปิดวงเล็บเปิดปิดนี่คือรูปแบบคำสั่งเขานะ print แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วเอาข้อความเข้าไปใส่ข้างใน ถ้าเป็นข้อความให้ใส่เครื่องหมาย double quote หรือเครื่องหมายคำพูดครอบไว้ แต่ถ้าเป็นตัวเลขไม่ต้องนะครับ เราจะใส่ได้เลย ซึ่ง เราจะเรียนต่อไปครับคำสั่ง print ที่เป็นแบบตัวเลข อ่า เริ่มนะครับ เริ่มนะครับ นักเรียนเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็กด text cell ครับ ข้างบนครับ รูป text cell นะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือนักเรียนเอามาวางมาวางตรงนี้ เอหนูจะเห็นตรงนี้นะครับ วางไว้ใต้ ใต้ เอ่อเขาเรียกว่าใต้กลุ่มคำสั่งอันแรก มันก็จะมี text cell code cell ขึ้นมาให้เหมือนกัน เห็นไหมครับ มันขึ้นสองที่นะ นะครับ ลองไปคลิกข้างบน หรือคลิกข้างล่างนี้ก็ได้นะครับเอาคลิก อ่า แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับคำสั่ง print นะครับ อ่าคำสั่ง print p r i n t print นะครับคำสั่ง print เห็นแล้วนะ อันนี้เป็น กลุ่มการใช้งานคำสั่ง print นะครับ แล้วก็ จากเราพิมพ์หัวข้อเสร็จแล้วเนาะนะครับ เราก็กดข้างล่างตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นมีคำว่าโค้ดไหมโค้ดนะครับ คือ code cell หรือคลิกข้างบนที่มุมซ้ายว่า code cell ก็ได้สองที่นี้มีค่าเท่ากันนะครับ กดโค้ด เป้าหมายที่พามาที่คำสั่ง print คือจะให้เราทำการใช้คำสั่ง print และแสดงผลลัพธ์จากการคำนวณทางคณิตศาสตร์ โอเคนะ เราเริ่มกันนะครับซึ่งก็จะพิมพ์คำว่า print ครับ p r i n t วงเล็บเปิด อ่าวงเล็บเปิดแล้วนะครับ โทษนะ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับสองคูณสองคูณเจ็ดคูณแปดลบห้า สองคูณสองคูณเจ็ด คูณแปด ลบห้า แล้วกดปุ่มรันครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่านะครับทางทางภาษาทาง programming เนี่ยนะครับเขามองเครื่องหมายต่างกันนะครับ เครื่องหมายที่เขาจะคำนวณก่อนเป็นอันดับแรกฟังนะ คือเขาจะคำนวณถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เอาอย่างเช่นมีบวก โอ้โทษกระดานมาสเตอร์ไม่ได้ calibrate บวกลบคูณหารเนี่ย กลุ่มแรกที่เขาจะทำการเข้าไปคำนวณก่อนคือ คูณกับหารนะครับ และกลุ่มที่สองที่เข้ามาคำนวณคือบวกกับลบ งั้นการเข้าหน่วยการเข้าคำนวณในลำดับที่ไม่เหมือนกันเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเอ่อคำตอบที่อาจจะคลาดเคลื่อน ถ้าเราเทียบกับทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ ดังนั้น ทางโปรแกรมเขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณอยากให้อะไรคำนวณก่อนคุณก็ใส่วงเล็บครอบไว้ นะครับ เช่นอยากให้แปด แปดกับห้าคำนวณก่อน เพราะว่าถ้าเราพิมพ์อย่างนี้นะครับ มันจะคำนวณการคูณก่อนเลยใช่ไหมตามกฎของการคำนวณทางคณิตศาสตร์ของ programming เขาจะคำนวณคูณกับหารก่อน แล้วก็มาคำนวณบวกกับลบ ถ้าเราใส่วงเล็บแปดลบห้ามันจะวิ่งเข้าไปในวงเล็บก่อนเลยครับ เหมือนคณิตศาสตร์ทั่วไป นะครับ เหมือนคณิตศาสตร์ทั่วไป แต่ว่าในที่นี้นะครับมาสเตอร์ยังไม่ได้ฝึกในกระบวนการนี้นะนะอ่ะแล้วลองไปดูคำอ่านที่สองกันนะครับ ที่สองกัน คราวนี้ อันที่สองทำไงครับ ก็กด enter ครับ อ่าแล้วก็ print เหมือนเดิมครับ print p r i n t นะครับ print แล้วก็วงเล็บเปิดอ่าสอง นะครับ อ่าหาร ห้าหกสองอ่าสองหารห้าหกสองก็ได้นะครับ แล้วก็ ขออนุญาตมันบังเพราะว่ามาสเตอร์ไปซูมมันเยอะ อ่าแล้วกดปุ่ม run นะครับ กดปุ่ม run ได้คำตอบไปเลย ถ้าไม่ต้องการให้บรรทัดบนมันแสดงผลด้วย เราทำการเขาเรียกว่า คอมเมนต์ นะครับ เรียนไปแล้วใช่ไหมคอมเมนต์นะครับ วิธีการคอมเมนต์คือใส่เครื่องหมาย sharp ก็กด shift เลขสองไทย คอมเมนต์ไว้หน้าบรรทัดแรกครับอ่าซูมให้ดู ตอนนี้มาสเตอร์ทำการคอมเมนต์บรรทัดแรกนะครับ เพื่อไม่ให้บรรทัดแรกทำการประมวลผลออกมาให้เรา อ่าคอมเมนต์ แสดงว่าบรรทัดนี้โปรแกรมจะไม่คำนวณจริงหรือไม่ลองกดปุ่ม run cell ดู จริงหรือไม่ลองกดปุ่ม run cell ดูนะครับ เออขอบคุณมากนะครับ เช่นเดียวกันครับ เอาคอมเมนต์มาวางไว้ ข้างหลัง ของบรรทัดที่สองครับ พิมพ์คอมเมนต์แล้วก็บอกว่าพิมพ์ไปว่ารูป แบบ คำสั่ง print อย่างเงี้ย นะครับ นี่ก็ได้ นี่เรียกว่าการคอมเมนต์นะครับ อย่างที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่หลังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะไม่ทำการคำนวณครับ เราถึงสามารถบรรทัดคอมเมนต์บรรทัดนี้ได้ เช่น เราปริ้นตรงนี้เพื่อหาค่าของโจทย์อีกข้อหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะคอมเมนต์ไว้ว่าบรรทัดนี้จะควบคุมการทำงานอะไร การบ้านของเราอยู่ในชั้นเรียนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะครับ comment and variable นะครับ อ่า แล้วก็คลิกเข้าไปในนี้ครับ มีคนเข้าไปทำแล้ว ก็อันนี้คือกรอกปกติเนาะ กรอกชื่อนามสกุลเลขที่นะครับ มาสเตอร์ขออนุญาตมาในมุมของ teacher ฟึบ อ่า นี่ครับ คำถามถามอย่างนี้แหละครับสองลบสี่บวกหนึ่งอ่าสองลบสี่บวกหนึ่งครับ หนูก็ไปทำในไหนครับ ทำใน Python ใช่ไหม เออ ก็เอาบรรทัดที่สามเลยก็ได้ครับ อ่า print ครับ p อ่า p R I N G วงเล็บเปิดสองลบสี่บวกหนึ่ง อ่าแล้วก็กดปุ่มรัน ได้เท่าไหร่ครับได้ลบหนึ่ง นะเราก็พิมพ์ลบหนึ่งเข้าไปในนี้นะครับพิมพ์ลบหนึ่ง อ่าคำตอบก็คือลบหนึ่งนะครับ